ใส่รากผักชีลงไปเลยค่ะ ลองดู มันจะมีกลิ่นหอม ผงชูรสนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่เยอะหน่อย เพราะผักเยอะ เพิ่มรสดีนิดนึงค่ะ พริกค่ะ ป่นด้วย พริกป่นนี่จะเผ็ด ตำให้ละเอียดนะคะ ใส่ผักชีแล้วก็ต้นหอมลงไปด้วย ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ แต่เรามีเยอะก็เลยใส่ไป เก็บไว้เยอะแล้วก็เน่า ใส่เสล็ดนะ หอม ผักชีลงไปค่ะ ใส่พริกค่ะ พริกที่เราโขลกนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ผงขมิ้นนะคะ ใส่ผงขมิ้นลงไปนิดนึงค่ะ ผงขมิ้นจะทำให้รสสีสันสวยงามแล้วก็หอมมากขึ้น ใส่ ปลาลงไปนะคะ ใครอยากใส่ไก่ใส่หมูก็ได้นะคะ แต่ ใส่ปลาน่าจะอร่อยกว่า เพราะมันมีรสหวาน แล้วก็มันจะเข้ากับผักกูด ถ้าใครมีหอมแรงก็ให้ใส่หอมแรงนะคะ หอมแรงจะอร่อยกว่า แล้วก็ น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปสัก2ช้อน 3ช้อนโต๊ะก็แล้วกัน เพราะผักของเราเยอะ ใส่สักช้อนนะคะ เพราะผักของเราเยอะ ใบตองมาลนไฟนะคะ เอาไว้ ที่มันแบบยาวๆ เอาไว้ยาวๆแบบนี้นะคะ มาลนไฟ นะตัวอยากที่มามันตองนะ ทำชิ้นใหญ่ประมาณนี้นะคะ ลนให้ใบตองมันนิ่มอะค่ะ เวลาเราห่ออาหารจะไล่ไม่ทะลุออกมา นะเธอที่มันตรงนี้ นี่ค่ะ ย่างจนกว่ามันจะนิ่มพับได้แบบนี้นะคะ พับได้แบบ มันจะไม่มีเสียงก๊อบแก๊บแล้วนะคะ ใบตองด้วยนะคะ เช็ดสิ่งสกปรกออกไปก่อนนะคะ ใช้เอาไว้ ใบตองที่เป็นใบใหญ่เอาไว้ ด้านนอกนะคะ แล้วก็เอาไว้เล็ก ชิ้นเล็กเอาไว้ด้านในค่ะ เราจะทำ2ชั้น ใส่ขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง พับไปค่ะ ทีนึง พับใหม่ทีค่ะ ประมาณนี้นะคะ พยายามเอาปลาไว้ตรงกลางนะคะ ถ้าไว้กลาง ตาค่ะ ทะลุ ไว้ตองของเราได้นะคะ ออกอีกชั้นนึงค่ะ ห่อพับหากันนะคะ เข้าหากัน แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งเข้ามาค่ะ ถ้าใครมีเชือกก็มัดด้วยนะคะ แนะนำให้ ใช้เชือกที่สามารถเอาไปย่างไฟได้ค่ะ อย่างเช่นไม้ไผ่อะไรประมาณนี้ หรือไว้ตะไคร้แห้งก็ได้ค่ะ แต่เราไม่มีเราก็เลยไม่มัด ได้2ห่อค่ะของเรา ลงไปนิดนึงก็พอค่ะ นิดเดียวนะคะ ถ้าไม่ใส่น้ำมันก็อาจจะไหม้ได้ง่ายค่ะ ก็ต้องใส่น้ำไปนิดนึง ปิดฝานะคะ ปิดฝา ย่างจนกว่ามันจะสุกค่ะ แล้วค่อยกลับด้าน ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แล้วก็พยายามใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อที่โอ้ น้ำแห้งแล้วค่ะ ต้องกลับด้านนะคะ สีสวยเลยค่ะ ปิดเอาไว้ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ โอ้กลิ่นหอมมากเลย มันจะสุกแล้วล่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ปลาสุกหรือยังเอ่ย สุกแล้ว กินดู รสชาติกำลังดีเลยอร่อยมากเลยค่ะ ปลาด้วย อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย ตอนเที่ยง ปลาทูใส่ลงไปค่ะ